ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกท่าน เราอยู่กับบ่าวมียูทูบเสียงอีสาน บ่าวเองมาเจอคนเก็บตลาดพี่น้อง กับผู้จัดการใหญ่เฮา บ่ อ๋อ เจ้าแรกก็คือเปิดด้วยเขียงซี้นบ่ ครับผม อ่ะ เก็บวินาทีเก็บบำรุง บำรุงท้อง บำรุงหมู่บ้านนะครับนะ ค่าน้ำค่าไฟเฮาเป็นเรื่องธรรมชาติ เดี๋ยวพาเบิ่งมื้อนี้มาสวยเนี่ย เขาก็ออกจากป่าเห็ดพี่น้อง เบิ่งสภาพบ่าวมี ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 6 โมงเช้านั่นล่ะ ประมาณ 6 โมงเช้าได้แล้วมั้งนี่ เขาเริ่มจากนี้ บ่าวเอ็ดมื้อนี้มีของใหม่มา มีของใหม่มาแนะนำ
ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้า
น้ำปลาแดก
แซ่บ แซ่บ ส่งออกนอกพร้อม
ส่งออกนอกพร้อม ตายหยัง สุนทรี
สุนทรีบ้านนาเยีย โรงงานบักใหญ่เลย
บ้านนาเยีย บ้านนาเยีย ปลาแดก แล้วก็บีตัวนี้เพิ่นก็เอามาคือเก่า ดีสยาม บีขม ขมแท้ เป๊ะๆ เลย ขี้งัวเฮาก็มี
เอาแท้ๆ ไปไว้เลย
เดี๋ยวข้อยสิไปไว้ท่าไอ้นี่อยู่ ไว้ตะขัว เดี๋ยวเฮาจั่งมาเอาใส่พี่น้อง
ใส่ไปนั่นเลย
มาเอาใส่ ซี้นงามๆ เดี๋ยวสิ มื้อนี้สิเอาไปลาบกินกับตาแดง
10 บาท
โอ้ ผักมัดบักใหญ่เลย
เอามาเลย จั่งบ่ได้
อ่ะ เดี๋ยวจั่งมาเฮ็ด EP ซอยจุค่าเฉียงพี่น้องผม โอ้ คุณพ่อคุณแม่ครับคั่งเนาะครับเนาะ คุณพ่อคุณแม่ครับคั่ง ไข่ ข้าวปุ้น อุ้ย ข้าวปุ้นก็มี ข้าวปุ้นน้ำซั่วพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำซั่ว ปลาดงปลาแดก ยี่ มีเบิดเลย ตลาดเช้าบ้านบ่าวมีนะครับเด้อ ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสพี่น้องผม ทุกวันอังคารวันพฤหัส มากันได้เลยพี่น้องผม บ้านสร้างๆ ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร อยู่กลางหมู่บ้านเลย คันฮู้จักหมู่บ้านต้องเข้ามาถืกพี่น้อง ฮู้จักหมู่บ้านสร้างๆ ตำบลไผ่ ทรายมูล ยโสธรเนาะ คุณเกษตรนักสู้เนาะ เพิ่นมาขายคือเพิ่นมาซื้อ มาซื้อพี่น้องผม โอ้ เจ๊ร้านเฮ็ดอีหยังมา คือบ่เคยเห็นเราเฮ็ดจักเทื่อพี่น้อง ข้าวเหนียวแดง เอาข้าวเหนียวดำบ่ ข้าวหัวหงอก แต่ว่าเป็นข้าวเหนียวดำ นำเสนอโดยเจ๊ร้านของเฮา จุดขายของเราก็คือเก่านั่นแหละพี่น้อง ผักอันนี้ แบรนด์การค้าของเราเลยเนาะครับเนาะ อันนี้คู่มื้อนี่มันน้ำโคกก็มี น้ำบ้านก็มีแม่นบ่นี่ มีแต่น้ำบ้าน น้ำโคกบ่มีแล้วเนาะคุณแม่เนาะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง อันนี้หมกไก่หมกปลาก็ว่ากันไปพี่น้อง ของคุณแม่ผ้าเนาะ ไม้สด มื้อวานเพิ่นไปทงเบิดมื้อเพิ่นได้อันนี้มา ต้มให้พร้อม ต้มให้พร้อมพี่น้อง อู ขัวไก่เหลือหมกเดียวของแม่ผู้ใหญ่ โอ้ ของกินมากหน้าหลายตาพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดจั่งใด๋สิแซ่บนี่ เย็นตาโฟบ่
โอ้ย ผัดก็แซ่บล่ะ
ลำบักใหญ่กรอบเด้นี่ นี่คันแบบนี้แม่นแม่น มันสิกรอบกรุบกรับกรุบกรับ
แข็งนี่บ่แม่น
นี่ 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 คนละสายพันธุ์เด้ เห็นว่า อันนี้เพิ่นไปใส่เย็นตาโฟนี่ เห็นอยู่ในกรุงเทพฯอยู่นี่ กับก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อตัวนี้
พันธุ์ขาว
ตัวนี้กับ โอ้ย กับตำบักหุ่งกับลาบงัว ครับ ตำบักหุ่งลาบงัว ข้าวมันไก่ของเราเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผมขายดี
ลาบหมูค่ะ
โอ้ อันนี้ลาบหมู
จ้ะ
ลาบหมูกินกับข้าวมันไก่ ทอดไก่ต้ม
ผู้ใดมีผู้ซื้อแม่ล่ะ
ผู้ เฮียนแม่ทองวันบ่หลายเด้ล่ะ เอาหลายบ่ นี่เฮียนย่างลงไปร้านตัดผมนี่ครับ ไปหาเพิ่นเบิ่งครับ อันนี้ปลาย้อนบ่คุณแม่
จ้า จ้า จ้า
เขาเอิ้นปลาย้อนพี่น้อง
ซ้ำนี่บ่ลูก
เศร้าบ่ยาย
จ้ะ สองถุง สองถุง เอาสองถุง
น่าสนใจ จานละ 50 แล้วคันเดาบ่ผิด แกงใส่หน่อไม้ส้มโคตรแซ่บ
เท่าทนนะ
เฮ้ย
มาหา 60 เฮ็ดหยัง
โอ้ย ถืกปานเลยพี่ คือกล้าขายจังสิได้กำไรมาแต่ไสเนี่ย
ได้บ่ได้ก็หน้ากับเฮียนกูยังก็แล้วกัน
เฮ้ย โปรโมชั่นพิเศษสุด 20 บาท 80 บาทบ่ถึง 100 เด้ เอเรียเต็มหม้ออาญาเด้นี่ เออ เขาเอิ้นปลาย้อนติ
ตัวน้อยๆก็ไข่ดีนี่ กูปิ้งมื้อคืนนี่ เออ ไข่มาสั่น
แม่นบ่
ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆก็ไข่
มาสั่งไข่เป็นตัว อย่า กูบ่เฮ็ดของมาหลาย
ไก่ก็มี
บ่เซา
อยากเอาไปย่างให้อันสมาชิกเฮาได้เบิ่งกันอยู่กะ เอาเงินมาแต่ไส เดี๋ยวนี้คันสมมุติสองตัวนี่ก็สิหนึ่ง หนึ่งย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สองคลิปพอดี อันนี้แกงให้พร้อมใส่บักกะต้น สุดยอด หมก พี่น้อง หมกปลา โอ้ บ่ หมกปลาย้อนเนาะ โว้ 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 เขียงหมูที่ดีที่สุดในย่านนี้ กับแม่นุชชื่นตาของเฮา ครับผม ภาพนิ่งสร้างรายได้เด้อครับเด้อ ขาหมูเอาไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเราแบบหาแนวส้มๆ ใส่ใบโม่งใบใดพี่น้องผม เลียดหมูกับเลียดงัวนี่มันต่างกันเนาะ เลียดหมูมันต้องสีนี่ ลาบเลียดพี่น้อง ต้องจัดอยู่ดอก ความสิเบิดละหมูตัวหนึ่ง แต่ว่าหมูเราดีหม่องเราบ่ใส่หมูแก่แล้วก็เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ บ่มันขุนแต่อาหารอย่างเดียวแบบในโรงใหญ่ๆ ที่เขาเลี้ยงกันเนาะพี่น้องเนาะ รสสัมผัสมันก็เลยออกมาดีๆ พี่น้องเลยนิยมชมชอบกันพี่น้องผม มีสแกนพร้อม มีสแกนพร้อมพี่น้อง สตอกสตออยู่ปากใต้ก็มาฮอดอีสานเด้ เบิ่งเอาพี่น้องผม ตลาดเช้าบ้านบ่าวมีเด้อครับเด้อ ตลาดเช้าบ้านบ่าวมี มีทุก จริงๆ อาทิตย์หนึ่งมี 7 มื้อก็มีทั้ง 7 มื้อนั่นล่ะ แต่ว่าที่เน้นหนักให้มีแน่นี่ก็คือวันอังคารกับวันพฤหัสพี่น้องผม วันอังคารกับวันพฤหัสเด้อครับเด้อ เข้ามาชมได้ บ้านสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล ยโสธร อยู่กลางบ้านเลยพี่น้อง ขี่เข้ามาพ้อตำตลาดตุ้มเพิ่นมาตั้งตี 4 ตี 5 เด้อพี่น้องเด้อ ตลาด อ่ะ ผู้คนมากหน้าหลายตาเห็นบอลบ่ธรรมดาที่กำลังซื้อมีพ่อค้าแม่ขายท่านใดสนใจมาเลยวันอังคารกับวันพฤหัสเน้นๆเด้อครับเด้อแต่ว่าจริงๆตลาดมีทุกมื้อ พ่อค้าแม่ขายท่านใดมีอีหยังมาแนะนำหรืออยากนำเสนอ มาพี่เส้นเจ้าของมาได้เลยพี่น้องผม นี่เห็นบ่นี่ ขายดีแล้วมาเนี่ยเป็นอาทิตย์ที่3ของเราขายแบบแหลกล้านเลย
นี่ขายแมงดา
ครับผม
บางคนขายดีพุ่นร้านเลียดร้านสิ้นพุ่น
แมงดา
โอ้ของแท้ดิ
นี่เป็นไม้ละ10เนาะครับเนาะ ไม้ละ10สมมุติอันนี้10เฮาก็ได้แล้วหนึ่งนี่บาทอันนี้10แล้วแมงดาตัวจักบาทพ่อค้า
30 บาท
แมงดา30แมงดาผูการันตีแท้หอมเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ้ามีกับแมงดาตัวหนึ่งพี่น้องบ่ต้องห่วง
บ่หอมพุ่นนี่
หอมแต่เจ้าของ
มันบ่ไข่ออก
มันบ่ไข่ออกเอาไม้ละ10บ้ามีมาสาธิตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นั่งรถก็มาดิคุณแม่พี่ใส่ทางหลังเต็มหลังรถแล้วเต็มหลังรถละ ทุกอย่าง40เดี๋ยวว่ามีสีสาธิตให้เบิ่งง่ายๆที่เพิ่นตำให้ เขาบ่จำเป็นต้องเอาทุกอย่างก็ได้แม่นบ่เนาะแม่ค้าเนาะ เน้นๆครับว่ามีคันแนะนำก็คือต้องเอาแมงดา
นี่เดี๋ยวเราบอกพริก
แนะนำให้เอาแมงดาเห็นบ่ของผู้ใดคุณแม่บ่อันนี้10อันนี้ปลากับตัวละ10แมงดา30ก็เป็น50บาท50บาทได้แก้วแบบหอมหอมหอมแมงดาแท้ ตำแมงดาแตกปุ๊บหอมนั่นหอมแล้วพี่น้อง ตำแจ่วแมงดาของแท้ตำสดๆอยู่กับหมองให้เห็นเลยพี่น้องผม หอม สมมุติเด้อ10 10 30 10 10 10บ่ต้อง ใส่เงินอยู่ประมาณ60-70ได้แก้แมงดาแท้แบบบ่แม่นว่าเอากินมันมาหยอดใส่ ของแท้ๆแนวนี้มันธรรมชาติมันก็ต้องเด็ดอยู่แล้วพี่น้องผม ซ้ำเขากินมันแข้งขัวไม่ไหม้อะกินมันก็หอมมาจากตัวมันเนาะครับเนาะ เบิ่งจากโขกก่อน อันนี้เพิ่นเอาปลาทูนะมันบ่แม่ค่ะ โอ้น้ำลายไหลพี่น้องหนึ่งเขาไม่ไหม้ห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยสุดยอดไปเลยร้านนี้ขายดีเด้เพิ่น
นี่ผู้เฒ่าบ่ต้องใส่บักพริก
อ๋อผู้เฒ่าโอ้บาทใส่บักเขีย
แม่น
บักเขียยาว บักเขียยาวเผาดีๆพี่น้องผมเขาเอิ้นบักเขียเผา ท่านผู้ชายทั้งหลายก็อย่าเปลี่ยนเถอะพี่น้องบักเขียเผาเนี่ยให้เปลี่ยนแต่ยังกินซะ ตำใส่บักเขียเผาแล้วก็ได้แก้วมาถุงหนึ่งหอมๆเอาซ้ำได้อีกพี่น้องเอ้ยร้านแนวนี่ มันสุดยอดอีหลีพี่น้องผม ไป ฟังทางนี้ โอ้โหเฮ้ บักม่วงเขาเบิดสุดกันตาโดนแล้ว แต่ว่าเจ้านี่มีเว้ย ไปลักปลูกอยู่โคกสูงทางใดบุนี่พี่น้อง บักม่วง ก้อยเนาะ ตำใส่แมงแคงพี่น้องผม อันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวหมาก นี่ข้าวเหลาหมากพี่น้องนี่ ของแท้แน่นอนนี่ ข้าวหมากคือข้าวหวาน ปิ้งปลา ปิ้งปลา ปิ้งเขียด ปิ้งเขียด ปิ้งไก่ คุณผู้หญิงก็ซื้อขายกัน ปิ้งไม่ไหม้ค่ะ ปิ้งไม่ไหม้ค่ะ ขี้ไฟอยู่พี่น้อง ครับผม ปิ้งไม่ไหม้ค่ะ ขี้ไฟเรียกเอาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็ดเพิ่นเอาแล้วนี่ คันมัดถุงแนวนี่ สารพัดเห็ด เห็ดยามนี่พี่น้องผม บักพริกเป็นเอาไปกินกับลาบงัวเถอะคุณแม่ ฮะ หวานแน่นอน สีแดงแต่เก่าผลไม้คันสีแดง ผักสีแดงมันสีหวานเนาะครับเนาะ
จ้า พริก 10 บาทเลย
พริกโพ่น พริกโพ่น บักเอือกระบอง เขาลงมาทางพี่ พี่น้องบาดนี่ นี่แบกะดินของแท้ต้องอยู่เลย ปูติดพื้น มีสาด มีเสื่อ มีถุงยาง มีสอบ เบิ่งเอานี่ เห็นปะ พูน
แน่นอน ผู้ถ่ายรูปก็ได้
ครับผม โอ้ย เห็ดเผิงอีหยังนี่ เห็ดเผิงงาม เออ เห็ดเผิงเหลือง เห็ดเผิงงาม โอ้ย คุณแม่เลย ตอบแบบ แม่นมันก็งามอีหลีนั่นแหละ เห็ดเผิงงาม เห็ดเผิงเหลือง อันนี้อีหยังล่ะ ปลาเบือนบ่ ปลาเบือนพี่น้องนี่ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับเด้อนี่ ปลาหน้านี่ 20 บาท ปานได้ฟรี พอผู้ใหญ่เสี่ยวเด้พี่น้อง ทอดซาวบ่ได้ว่าซั่น
20 บาทเด้ ทอดซาวก็บ่ได้
โอ้ พี่น้อง เป็นแผงแบกะดินที่แบบ พี่น้องทางไกลมักเบิ่ง มักเบิ่งเด้นี่ พี่น้องทางไกลมักเบิ่งพี่น้องผม แผงแบกะดินแนวนี้ ฟีลบ้านๆ ความรู้สึกดีๆ ปลูกของปลูกใดก็เอามาขาย มันก็ได้ก็เฮาก็ไปใส่ จะสมมุติเพิ่นขายเรียบร้อยแล้ว เพิ่นขายขาดหรือว่า
ถามเพิ่นแหน่ เพิ่นปลูกเสบักสะตอบ้านเฮา
ครับ คุณแม่ปลูกอยู่ไส พอผู้ใหญ่เราให้ถามผม <laughs> ฮะ ปลูกอยู่ไฮ่ มันสิบ่เสียซะบ่ มันเป็นต้นแนวใดพี่น้อง มันเสียเด้นี่ คันสิมาปลูกอยู่ไฮ่นี่
ปลูกอยู่บ้านเฮาก็เป็น
แม่นบ่ครับ โอ้ บ้านเฮาก็ปลูกได้บ่เย็น เขียนคูณ
ให้เขาลงก้มตัวหุ่นนี่มันแดง
ยาสูบเห็นๆ เลยนี่ มีแคนคูน มียาสูบ
ขนมหมก
มีข้าวหนมหมก มีผู้ ครบเสร็จ แคนคูน ผู้ ยาสูบ เหลือบักหมาก คันมีบักหมากนี่ครบเสร็จเลย เคี้ยวข้ามองเลย มีบักหมาก
ไปกินซี้นนำกันไหมคะ
ป้าโธ่ อยู่ไอ้บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะครับนี่
30 หมู่ 1
บ้านเลขที่ 3
อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรค่ะ เชิญนะคะ
ครับครับ ผมไปนึ่งข้าว
มาเลยค่ะ
เพิ่นนึ่งข้าวอยู่บ่ทันสุก เดี๋ยวผมไปหาเด้อครับเด้อ เกรงใจ เกรงใจ
4 ทุ่มครึ่ง โรงแรมหรือรีสอร์ทได้ค่ะ
เกรงใจ เกรงใจพี่น้อง เพิ่นเอิ้นไปกิน เห็นบ่ แต่หากว่าไปบ้านบ่มีถือเด้ คันบ่ไปนี่เพิ่นสิแบบคล้ายๆ ว่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เชิญแล้วบ่มา กูเป็นหยังจังซั่นจังซี่ ต้องไปพี่น้องผม เฮ้อ นึ่งข้าวสุกก่อนพี่น้อง โอ้ กินกับลาบงัวพอดีเลยนี่
ผมบ่ต้องใส่บีเลย
อันนี้ก็ใส่อ่อมไก่เนาะพี่น้องเนาะ แนะนำให้เป็นไก่บ้านหรือไก่ป่าไก่หลักเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเพิ่มรสชาติเป็นพิเศษให้มันแซ่บ ไป เข้าไป โอ้ ตีได้ครกใหม่ ค้อนเก่าครกใหม่อยู่บ่ ฮือจังใดแนวใด เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เคาะลงไป เคาะลงไป จักบาทละอันหวดนี่ แบบลักษณะนี่ 20 บาท 20 20 บาทได้หวดหนึ่งเขาไปใส่เป็นปี ตกมื้อละสลึงก็บ่ถึงนี่ พี่น้อง ครกหน่วยใหม่แล้วบ่ครับ อุ้ย สองหน่วยใหม่พี่น้อง เปลี่ยนแล้ว <laughs> เปลี่ยนแล้ว หน่วยน่ะมันแตกแล้ว ขายให้แตก
ห่านขายแล้ว หน่วยมันบ่ห่านจักยัง
นะ เทคนิคการขายพี่น้องผมแล้ว ถ้าผู้ใดสิมีแท็กติกการนำเสนอนะพี่น้องเนาะ แต่ละคนบ่คือกันพี่น้องผม ไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับ แดดก็สิขึ้นพี่น้อง ตะเว็นสิขึ้น แดดสิขึ้น ไปเตรียมร้านอีสานบ้านไข่หนุ่ยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ